มาเร็ว ตำแหน่งใครไปตำแหน่งใคร เอาเลย อันนี้ใจลอย ไหน นางดำนี่ตัวนี้มา ตำแหน่งอย่าลัดมา มาเรื่อยๆ มา มาหรือเปล่า มาตำแหน่งตัวเองอยู่ไหน ไป วันนี้เราทำความสะอาดแล้วนะคะ เออ ตำแหน่งนะ ตำแหน่งใครก็ตำแหน่งใครนะ อย่าห้ามแซงตำแหน่งกัน รู้ไหม เออ เตรียมตัวนะคะทุกคน เตรียมตัวแล้วนะ แล้ววู้ พร้อมมากใช่ไหมลูก ไป ไป นั่งลงดีๆ ใจลอยอ่ะ ใจลอยนั่งลงดีๆ ลูก เดี๋ยวเราจะขับรถผ่านตรงนี้นะคะ จากบ้านมาดามเมืองโพธิ์ถึงบ้านน้องสาวนะ พอดีทำความสะอาดตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เย้ย เห็นไหม เราไปได้แล้วนะลูกนะ นี่ไง ทางที่เราทำความสะอาดอะ แต่เรายังไม่เก็บกวาดดีนะคะ นี่เห็นไหมคะทุกคน สามารถวิ่งได้แล้วนะคะ นี่คือถนนจริงๆ นะ แต่ว่า <laughs> เราไม่ได้ทำความสะอาด มันก็อย่างที่เห็นนะคะ ถึงแล้ว ไม่ได้ไกลกันเลยนะคะ ขับรถมานิดเดียว อ่ะทุกคนเด็กๆ อายายายา แน่แน่ ตัวนั้นลงไปละ อ่ะ เรื่อยๆ ลงเลยมา อ่ะ เรื่อยๆ อ่ะ ปุ้ย เหลือใจลอยนะคะ ตำแหน่งของใครบ้าง ใจลอยอยากลงเหรอลูก ฮะ ใจลอยอยากลง มาลง ลงซะแล้ว โดดลงก็บ่เป็น อันนี้ก็ได้นะ มา มา ทำไมไม่ลงฮะ ให้หนูลงไม่เป็น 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 โดดดิ้ง อะโดดดิ้งดิ้ง อะดิ้งดิ้งดิ้ง อะดิ้งดิ้งดิ้ง ฮะ อะเจ้า มาเลย มาเลย ไป จะมาไปบ้านน้องสาวนะ ดูว่าความสะอาดเป็นยังไงนะ อันนี้นะคะ พกน้ำมันพืชมาด้วย เผื่อว่าเปิดไม่ได้เนาะ ต้องใช้น้ำมันพืชในการเปิดนะคะ เพราะว่ามันอาจจะฝืดได้นะ เราไม่ได้เปิดนานนะคะ แน่ ไปทำอะไร อยากเปิดประตูอีก เฮ้ย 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 ฮะ อยากสำรวจเนี่ย อยากสำรวจมากเลยว่าเปิดเป็นยังไงนะ ดูนะ ตื่นเต้น ไม้กวาดไม่ได้เอามาหรอก เผื่อมีที่นี่นะคะ ฮะ ตื่นเต้นมากเลย บ้านตัวเองขี้เกียจสำรวจละ อยากสำรวจบ้านคนอื่นเขา โอ้ยนะ ตอนนี้ดูทุกคนเนี่ย ตะไคร่น้ำเต็มเลย นี่ให้ แต่ตอนนี้คือน้ำก็ไม่มีแล้วนะคะ ไฟฟ้าที่นี่โดนตัดไปเรียบร้อยนะคะ เหตุผลก็คือว่า นั่นนะคะ เขายกหม้อไปแล้วนะคะ หม้อไฟฟ้านะ ไปดูหม้อก่อน โอ้ยเนาะ เหตุผลก็คือนะคะ ทำไมถึงโดนยกหม้อ ปกติ น้องสาว เขาจะเป็นคนที่จ่ายสแกนนะคะ จ่ายผ่านธนาคารเลยนะคะ แล้วคราวนี้เขาไม่จ่ายก็ไม่ได้บอกเรานะ เนี่ยหม้อโดนยกไปแล้วนะคะ ก็คือว่าเขาไม่ได้บอกเราเลยนะคะ แล้วก็ บางทีมีหลานบ้างมีน้องสาวอีกคนนึงนะคะเขาก็มาพักที่บ้านหลังนี้ใช่ไหมคะเขาก็จะใช้ไฟนะ เราด้วยความที่เราก็ไม่รู้แล้วก็ <laughs> อะไรจะโดดขึ้นทางนั้นเลยล่ะเก่งขนาดนั้นเลยลูก และเราก็ไม่รู้ว่ายังไงนะคะ ก็เลยไม่ได้ถามไม่ได้สนใจอะไร อย่างนั้นล่ะค่ะคือเราก็ไม่ได้ใส่ใจตรงนั้นด้วยนะคะ แล้วคราวนี้ อยู่ดีก็ไฟเราก็มาไฟเปิดไม่ได้ก็เลย เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นไปโดนอยู่ตรงหม้อโดนยกไปแล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปจ่ายค่าไฟเดี๋ยวเขาก็ เอาหม้อคืนให้เองนะคะ เปิดได้ไหมเนาะอย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่งอยากสำรวจมากเลย ถ้าเปิดไม่ได้เลยก็ใช้น้ำมันเออได้อยู่ ได้อยู่นะคะ นะโอ้ วิ่งเลย วิ่งแล้วนะคะ ดูนี่ ยังสกปรกไหมแต่ก็คือว่า น้องสาวกลับมาอยู่ที่ประมาณ3 เดือนที่ผ่านมาเขากลับมานะคะ กลับมาแล้วก็พักที่นี่นะคะ พักที่นี่นะพักบ้านนี้นะคะ ดู แล้วคราวนี้ก็ ไม่ได้เขาก็ไม่ได้จ่ายค่าไฟเขาก็คิดว่าน้องสาวคนหนึ่งจ่ายนะ เอาไปมาต่างคนต่างคิดไม่มีใครจ่าย แต่จริงนะทุกคนมีปัญญาจ่ายนะคะแต่ว่าลืมด้วยอะไรด้วยหลายอย่างโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยอากาศร้อนมากเลยนะเนี่ย เฮ้ยเด็กๆนี่นะคะ ปกติมาดามเมืองโพนี้จะมาทำความสะอาดประมาณ2 อาทิตย์มาทำครั้งหนึ่งนะคะมีหลังๆคือว่าแทบจะไม่ได้มาทำเลยด้วยความที่เราก็ ไม่ค่อยว่างด้วยทำงานหลายๆอย่างมากเลยนะคะ นี่ตรงนี้ดู อันนี้คือยังน้อยอยู่นะ บางทีจิ้งจกมาได้ประมาณเกือบ2 กิโลก็ยังมีนะคะ ที่ทำอันนี้คือ เนี่ยสำรวจดูโอ้ยอันนี้คือยังสะอาดอยู่นะนี่ ไม่มีอะไรนะคะโจรไม่ต้องมาก็ได้นะคะเพราะว่าไม่ค่อยมีอะไรให้ขโมยเลยนะคะ ก็คือช่วงหนึ่งคือโดน ขโมยนะคะ ขโมยนี่ก็คือตัดเอาทองแดงนะคะเอาไปนะคะ แล้วก็ เอาทองแดงตรงแอร์ไปด้วยนะคะ ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะคือครั้งก่อน มาดามโพเนี่ยให้ช่างเขามาทำบ้านตรงนี้นะคะ แล้ว ปัญหาก็คือเรานะคะ มาดามเมืองโพนี่ลืมปิดประตูนะคะ ปิดประตูห้องเก็บของนะคะ แล้วมันมีของที่มันใช้ได้อยู่อะไรด้วย เป็นอุปกรณ์นะคะ แล้วคราวนี้ช่างเขาก็เอาของเราไปเลยนะคะ โอ้ ดูสิ ขี้จิ้งจกเต็มเลยนะคะ สำรวจอะไรลูก หึ เดี๋ยวเถอะ ตอนนี้ล็อกไว้นะ มีกุญแจอยู่นะ แต่ไม่อยากเข้าไปนะคะ แต่ว่าโน่นเขาเปิดผ้าม่านไว้นะคะ กุญแจก็อยู่ในพวงนั้นนะคะ หรือว่าไม่มีก็ไม่รู้นะคะ บางทีเราก็หลงหน้าหลงหลัง แต่โดนล็อก ล็อกแล้วก็ล็อกเลยค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ประตูนี้ผุพังหมดแล้วนะคะ ดูนะคะ ผุพังหมดแล้วนะคะ ดูนะคะ โอ้โห ขี้อะไรเนี่ย ขี้จิ้งจกทำไมมันใหญ่แท้ ขี้จิ้งจกใหญ่มากเลยอ่ะ แต่ว่ามืด ตัวนี้ต้องเปิดตัวนี้ก่อนนะคะ เจ้าของบ้านดู ว่าหนูตายนะคะ นี่หนูตาย อย่าไปยุ่งกับหนู ไปเลย ไป มาดามเมืองโพจะเอาหนูออกจากเนี่ย ไป เอา โอ้ย เน่าเลย โดนแบบเต็มที่เลย ทุกครั้งที่มาดามเมืองโพ พี่น้องกลับมา มาดามเมืองโพเป็นคนขี้บ่นซะหน่อย เนื่องจากว่าทำไมไม่ชอบปิดประตูห้องครัว แล้วก็ทำไมไม่ปิดตรงนี้นะคะ แทบทุกครั้งเลยนะคะ คือเวลามาดามเมืองโพนี่มาเช็คของหรือว่ามาดูบ้านหลังนี้ เจอประจำค่ะ คือชอบเปิดประตูไว้แบบนี้ สุดท้ายนะคะ มันก็หนูอะไรเข้ามาแทะมาอะไรนี่ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ทำไมไม่ชอบปิดทุกๆครั้งเลยนะคะ บ่นนะคะ แต่ว่าไม่มีใครทำตามนะ ไม่ได้ เปิดประตูไม่ได้นะ ทำไมเปิดไม่ได้ลูก ฮะ ร้อนมากเลยใช่ไหม โอ้ย ไม่ได้อะ มันโดนปิดนานมากเลยอะ เจ้าของบ้าน โอ้ ได้ โอ้ เจ้าของบ้านดูอยู่ ให้ดูด้วยนะคะ เจ้าของบ้านนะ คือตอนนี้เป็นลักษณะนี้ ตอนนี้คือต้องเอาหนูออกจากตรงนี้ก่อนนะคะ คือนี่ เนี่ยอะไรเต็มไปหมดเลย คือไม่เข้าใจจริงๆนะ ทำไมไม่ชอบปิดประตูนี้ แล้วก็เวลาทำกับคงกับข้าวก็ไม่เคยทำความสะอาด อันนี้มาดามโพน่ะ ในฐานะที่เป็นพี่หรือเป็นน้องนะคะ เป็นคนที่ชอบความสะอาดนะ ถ้ามาเจออะไรที่มันสกปรกรู้สึกว่ามันรู้สึกว่าเราไม่ชอบแล้ว แล้วก็เป็นคนที่จะสะอาดใช่ไหม เอ้ย ใจอะไร ไปเยี่ยวใส่เขาไม่เอาลูก ก็ตอนนี้ก็หาถุงเพื่อจะเก็บหนูออกนะคะ โอ้ยพี่น้อง ไปไปไป นะคะ หนูตายค่ะทุกคนหนูเสียชีวิตนะคะ ว่าจะเปิดประตูตรงนี้ แต่ถ้ามันเปิดยากเราก็จะไม่เปิดนะ ไม่เปิดหรอกนะคะ โอ้ย ไปไปไปออกไปข้างนอกไปเดี๋ยวแม่เก็บหนูก่อนลูก ไปไปแม่จะเก็บตัวหนูนี่เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย เนี่ยหนู ออกไปออกไป วันหลังค่อยมาทำความสะอาดเดี๋ยวไปจ่ายค่าไฟก่อนนะคะค่อยมาทำความสะอาด ไปทิ้งไว้หลังบ้านแหละอ่ะ ไม่เอาไม่เอาออกไปเร็ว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  เฮ้ยจะตามมาทำไมเนี่ย ขี้หนูขี้อะไรเต็มเลยนะคะ ไม่รู้เขามาเสียชีวิตตอนไหนกันไม่รู้นี่จะเป็นส่วนตู้เย็นนะ ดู เน่าหมดเลยเห็นไหมโอ้ย เนี่ยค่ะ น่าจะใช้ไม่ได้แล้วมีแต่ มดเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวจะเปิดประตูไว้แบบนี้นะคือว่าถ้าปิดมันก็จะเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคนะคะ โอ้ย อันนี้ เนี่ยไม่ชอบตรงที่เนี่ยเขาไม่ชอบปิดประตูตรงเนี้ยคืออันนี้มาดามมาพูนะบ่นหลายรอบแทบทุกครั้งนะคะแต่เขาก็ไม่ทำตามเราก็คือ จนตอนนี้มันปิดไม่ได้แล้วที่จริงมันก็สามารถปิดได้ถ้าแง้มอยู่อย่างนี้ตลอดแบบนี้ค่ะ เวลาหลานกลับมาหรืออะไรใช้บ้านหลังนี้ก็คือ จะบ่นนะคะมาดามภูก็จะบ่นว่าอย่าเปิดไป ถามว่าคุณใช้แล้วทำไมไม่ปิดอ่ะมันก็งงนะคะแล้วจิ้งจกมาก็มาขี้เต็มเลยสุดท้ายได้ทิ้งแน่นอนนะคะดูลักษณะนี้เนี่ยเต็มหมดเลยนะ ทำอะไรหกปลาลงปลาล่าหกเต็มเลยนะคะดู โอ้ยเนาะเอาไปทิ้งตรงนี้ก่อน โอ้ยข่อย เป็นคนสะอาดนี่ลำบากนะ เนี่ยฝานี้ทุกครั้งเนี่ยเอาให้ฝาก็คือ ปิดฝาอะไรเรียบร้อยนะ แต่ว่ามาอีกทีถามว่าฝาไปไหนบอกว่าไม่รู้ อันนี้คือลูกหลานมาดามเนาะบ่นให้นะคะ บางทีก็เป็นคนที่บ่นสักหน่อยเพราะด้วยความที่เราชอบความสะอาดนะคะรักในความสะอาดแต่ถ้ามีน้ำประปาอะไรตอนนี้นะก็คือไม่ใช่น้ำประปาสิคือว่ามีไฟฟ้าแต่เนี่ยมีปั๊มใช้มาดามโพอยากจะล้างให้นะคะทำความสะอาดให้ ดูนะคะลักษณะนะ โอ้ย เน่าหมดเลยค่ะทุกคนดู ทำไงดีเนี่ย โอ้ย นะ อันนี้คือความคืบหน้านะคะเจ้าของบ้านนะคะดูอยู่นะคะเจ้าของบ้านดูอยู่ให้เห็นเลยนะคะว่าลักษณะบ้านเป็นยังไงอันนี้นะฝ้าตรงนี้ก็แตกออกหมดแล้วเนื่องจากว่า อันนี้บอกตรงๆเลยว่าคือการถมที่ไม่ได้แบบนะคะทีแรกเลยแล้วก็ถมปุ๊บคือทำเลยไม่ได้นะคะต้องให้ดิน มันเข้าที่เข้าทางก่อนนะคะแล้วก็ตอนนี้เห็นไหมตัวนี้แยกออกจากกันเลยนะคะ อันนี้คือด้วยช่างก็ ไม่ค่อยชำนาญด้วยนะคะ ช่างคือแบบว่าทำ จริงๆก็ทำไม่ค่อยดีอะค่ะ บอกตรงถ้าช่างดูอยู่ก็เนี่ยนะ มาดามโพบ่นแบบนี้นะคะ นะ บางทีก็ทำกระเบื้องกระเบื้องแล้วแตกหมดแล้วไม่รับผิดชอบเรานะ ก็คือว่าคุณต้องรับผิดชอบนิดนึงนะ อันนี้ฝ้าแตกออกจะหมดแล้วนะคะ เนี่ย ตัวนี้เป็น น่าจะเป็นน้ำมันรั่วนะคะ อันนี้วงจรเปิดปิดใช้ไม่ได้แล้ว คือทุกอย่างมัน break off หมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตู้ ตู้นี้ก็ไม่ได้เก็บอะไรหรอกค่ะ เก็บรูปภาพของครอบครัวเข้าไว้นะคะ นี่อาจจะเป็นมีรูปมาดามโพอยู่ก็ได้นะตรงนี้นะคะ รูปหลานนะคะ รูปหลานนะคะ เนี่ยมีเราอยู่ด้วยนี่งานศพของคุณ นี่ก็คืองานศพของคุณแม่นะคะ นี่นะคะ ทุกคนก็ยังมีอยู่นะ นี่ค่ะ สมัยเนี่ยเพื่อนสมัยเรียนเนี่ย เนี่ยพี่สาวนะคะ ทุกคนก็ยังเนี่ยนะคะ ก็เนี่ยรูปน้องสาวนะคะ เนี่ยรูปแต่ละคนยังเก็บไว้นะคะ รูปพี่สาว ก็มาดามโพก็จะมีอยู่ในอัลบั้มแถวนี้แหละค่ะ บางทีก็พี่ๆน้องๆกันเนาะ มีอะไรเก็บบ้างอ่ะ ดูสิ โค้กอะไรมากินก็ไม่ทิ้งเนี่ย ก็อะไรเนี่ยใช้ไปนะคะ มีแหวนทองปนมาด้วย แหวนทองอะไรเนี่ย โอ้โห ทองแท้เหรอเนี่ย โอ้ โอเค นี่มีอะไรบ้างอ่ะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ คุณโจรไม่ต้องเข้ามานะ คือเปิดเผยให้ดูแล้วนะคะ ไม่มีอะไรที่มันน่าเอาน่าขโมยนะ และไม่ต้องเข้ามานะ เพราะว่ามีคนพยายามที่จะเข้ามาอยู่นะคะ นี่ก็มีแต่อุปกรณ์ที่มันใช้ไม่ได้ เฮ้ย อย่าสำรวจมานี่ ถึงเอาไปก็ขายไม่ได้ค่ะ มา มาเลย ออกมา ออกมา โอ้ ตอนนี้ก็ขาดแคลนน้ำนะคะ ก็เลยใช้ไม่ได้นะคะ ในห้องนี้ก็คือห้องเก็บของ เก็บเสื้อผ้านะคะ แล้วก็เก็บพวกอุปกรณ์เครื่องนุ่งห่มทั้งหลายนะคะ ก็ไม่อยากเปิดเนาะ มันไม่เข้าท่าค่ะ ก็หลังบ้านนะคะ หลังบ้านก็อย่างที่เห็นนะคะ บ้านหลังนี้ก็จะมีนะคะ ก็จะมีสามห้องนอนนะ หนึ่ง สอง สามนะคะ แล้วก็โต๊ะกินข้าวนะคะ แต่ก่อนก็คือพี่ๆน้องๆมาปุ๊บนะคะ ก็จะมานั่งกินตรงนี้กันนะคะ มาดามโพก็จะมากินประจำกับน้องนะคะ มาดามโพนี่ก็เป็นพี่สาวของบ้านหลังนี้เลยนะคะ โอ้ย ไม่อยากเปิดอะ จริงๆก็เปิดได้แหละ แต่ว่าไม่อยากเปิดอะ แต่ว่าทำไม นี่ปัญหาคือทำไมเวลาคุณเปิดแล้ว แม้แต่ผ้าม่านก็ไม่ยอมปิด ส่วนมากจะเป็นหลานนะคะทุกคน ไม่หลานก็คุณน้องนี่แหละอะ เดี๋ยวเปิดก่อน กุญแจนี้ แต่มันใช้ไม่ได้อะ เราก็จำไม่ได้นะ เพราะไม่ได้ใช้นานแล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าพี่สาวอีกคนหนึ่งเขามีกุญแจอยู่ แต่เราก็แบบจำไม่ได้ว่ากุญแจ แบบไหนบ้างนะคะบางทีนะ ใครเป็นคนปิดเราก็ยังไม่รู้เลยนะคะ ตอนนี้อาจจะมีเขาอาจมีกุญแจอยู่ ก็ วันนี้ ก็ว่าจะทำความสะอาดนะคะ ดูก่อนนะ หรือว่าอาจจะไม่ได้ทำนะ ทำนิดนึงแบบกวาดนิดนึงเนาะ ก็แอบทำตรงนี้นิดนึงนะคะ ปกตินี้ก็จะกวาดเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าดื้อเฮ้ยไปไปเร็ว ปกติเนี่ยก็คือจะล้างเลยนะคะประมาณล้างเลยประมาณเดือนละครั้งนะคะแต่ก่อน แต่ถ้า น้องนุ่งมานี่หลานมานี่มาดามโพก็จะมาล้างจนสะอาดให้หมดเลยนะคะ คือจะเป็นคนที่ดูแลตลอดคือว่าจะทำความสะอาดให้จนมันสะอาดหมดจดอะแทบไม่มีอะไรเลยอะแต่หลังๆนี่ขอโทษมากๆนะคะ คือทำไม่ไหวนะคะ แล้วก็ <laughs> เหนื่อยเหมือนกันนะคะ ถามว่าที่มาดามโพเนี่ยทำให้น้องนุ่งหรือพี่นี่ได้ค่าแรงไหมไม่เคยค่ะ ก็คือทำด้วยใจแล้วก็ทำให้ทุกคนนะคะ ไม่เคยได้ค่าแรง แต่ส่วนมากก็จะ จ่ายเขาเลยดีกว่า คือว่าเราทำด้วยใจแล้วก็บางทีก็อย่างเช่น จ้างคนมาตัดหญ้าตัดอะไรนะแล้วก็มาดามโพก็จ้างไปนะคะ แต่ จ่ายเองค่ะ เพื่อทำให้นะคะ อะไรลูกฮะ อะไรอะไรอย่าสำรวจมากนะ นี่นะคะ บ้านก็น่าอยู่ทีเดียวนะคะ แต่ว่า มันก็ อย่างที่เห็นนะคะ เอ้ย โอ้ยพี่น้อง แล้วเรากวาดขอกวาดตรงนี้นิดนึงเหมือนขี้มันเต็มเลย โอ้ย ทำไมขี้มันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยขี้อะไรวะ โอ้ เอาเดี๋ยววางตรงนี้ก่อน นี่มันขี้อะไรวะเนี่ย ไปเด็กๆออกไปข้างนอกเลย ฮะ ไป โอ้ โคตรรกเลยอะ โอ้แล้วเนาะ มีแต่ขี้แท้ กินแล้วก็ไม่เก็บ เป็นคนที่กินแล้วต้องเก็บนะมาดาม โอ้ ขี้เต็มเลย ขี้จิ้งจกหรือขี้อะไรเนี่ย ทำไมมันใหญ่แท้ ว่าจะไม่ทำแล้วนะ ไม่ได้ Yes ออกมาเด็กๆ มาสำรวจลูก ไป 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 เด็กๆ โอ้ยเนาะ มันร้อนนะแม่ ขนาดแม่ยังร้อนเลยลูก โอ้ย ทุกคนคะ ขี้มันเต็มหมดเลยนะคะ วันนี้ก็ไปเล็กๆน้อยๆนะคะ อยากเห็นไหมว่ามันเยอะขนาดไหน อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะ เนี่ยเต็มเลยนะคะ ขี้ เต็มเลยนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามครูทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้ สวัสดีค่ะ ออก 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 เด็กๆ เร็ว